สวัสดีครับผมครับ ก็เดี๋ยวมาซ่อมเครื่องโกนหนวดกันครับเพื่อนครับนะครับ ลูกค้าแกะหรือลองซ่อมดูแล้วนะครับ ไม่ผ่านครับก็ส่งมานะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะ โอ้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ อาการคือ ชาร์จไม่เข้านะครับ เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อนี้นะเพื่อนครับ เป็นของ จีนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เป็นยี่ห้อนี้ครับ ใครที่มี ยี่ห้อนี้เรามาดูว่า อาการชาร์จไม่เข้าเป็นยังไงนะครับ มีกันน้ำ กันน้ำจริงนะครับ มีซีลกันน้ำนะครับ ก็ส่งมา2อย่างครับสำหรับท่านนี้นะครับ ก็มีเครื่องโกนหนวดแล้วก็มีเป็นตัวชุด power box นะครับ ผมกำลังกระตุ้นไฟอยู่นะครับว่าเดี๋ยวมาดูกันเป็นคลิปต่อไปนะครับ นั่นก็เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าเหมือนกันครับ เป็น power box ขนาดใหญ่นะที่หิ้วไปไหนมาไหนใช้เป็นไฟบ้าน 220 นะครับ ก็เพื่อนๆที่จะส่งซ่อมครับ ก็เข้าไปที่คอมเมนต์ของช่างเอกนะครับ ทาง ช่องทางติดต่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เอกสารพัดจุดๆนะครับ แล้วก็ ช่องของเอกสวิตครับ มี2ช่องนะครับ งานเพจ Facebook ก็งานซ่อมอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าและ DIY นะครับ ก็จะปักหมุดช่องทางการติดต่อไว้ให้ครับ ก็มีอะไรก็ทักไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนนะครับ เพื่อนจะสั่งซื้ออะไร ต่างๆ ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มาดูสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเพื่อนครับนะครับ ไม่ติด นะครับ ก็คาดว่าน่าจะ ลัดวงจรหรือว่า ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ดูตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าอะไรที่เกี่ยวกับ แบตนะครับ ผมก็จะ ต้องไล่วัดก่อนนะครับ นี้จะ วัดแบตก่อนนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แบตนะครับ มี2ขั้วนะครับ ขอจิ้มไปครับ จิ้มเข้าไปนะครับ ไม่ขึ้นสักโวลต์เลยนะครับ มองเห็นไหมมิเตอร์น่าจะเห็นนะครับ เอาโบ นะครับ ไม่ขึ้นเลย ก็ สาเหตุที่ไม่ขึ้นก็ตีเป็น2ส่วนก็คือเรื่องของระบบการชาร์จ 2 ก็คือเป็นเรื่องของแบตเตอรี่เองนะครับ แต่เบื้องต้นก็คือแบตเตอรี่นี่คือวัดไม่ได้นะครับ วัดไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ ไม่มีไฟเลยนะครับ โอ้ตัวนี้มีลำโพงปี๊บด้วยนะครับ แสดงว่า เวลา error หรือว่าเกิดสถานการณ์อะไรเขาก็จะ ร้องเตือนด้วยนะ มองเห็นไหม ตรงจุดนี้นะครับ แกะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาไม่ใช่ดีนะ เพราะว่าช่างก็งงนะงงยังไง คือเราไม่ได้ถอดเองครับ เราไม่ถอดเองก็เราไม่รู้ว่า อะไรไปมาอะไรยังไงแบบไหนนะครับนี่ครับนี่ครับเนี่ยจะมีชุดใบตัดด้วยนะครับเนี่ยมันไม่รู้เกี่ยวกันยังไงนะครับนี่ครับใบตัดน่าจะอยู่ด้านหลังของจุดนี้นะครับเพื่อนสังเกตไหม นี่ครับมันจะต้องสอดเข้าไปตรงจุดนี้นะไปเกี่ยวอะไรทีนี้เราไม่รู้นะว่าเขาถอดออกมาเองในลักษณะนี้นะ เราไม่ได้ถอดมานะเราก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เพราะแต่ละตัวโครงสร้างไม่เหมือนกันนะครับ มาดู ปิ้นตัวนี้จะถอด ปิ้นตูดชาร์จได้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะ นี่ปิ้นตูดชาร์จแล้วผมวัด IC นิดหนึ่งกันเพื่อนครับ ก็มองดูตัวนี้ มองเห็นไหมขั้วบวกเนี่ย ขั้วบวกตรงนี้นะครับ มันหักลงมานะครับ เนี่ยครับ แบตเตอรี่ขั้วบวกเนี่ยหักลงมามาโดนขา IC ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ย IC ตัวนี้เป็น IC ควบคุมแรงดันไฟนะครับ เนี่ยนะครับสองตัวนี้ควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอใช่ครับ ตัวนี้ควบคุมแรงดันไฟนะครับ นี่ครับ แรงดันไฟนะครับ ก็ ผ่านมานะเราไล่วงจรก่อนครับIC 2ตัวนี้เกี่ยวกับ IC ควบคุมการทำงานหน้าจอตรงจุดนี้นะครับ IC ตัวนี้เป็น IC ควบคุม แรงดันไฟก็คือมาเลี้ยง IC 2ตัวนี้นะครับให้เกิดการทำงานนะครับ แล้วก็จะมี IC 3ขาตัวนี้ ก็คาดว่าน่าจะ ขึ้นมาเลี้ยงไฟ ตัวลำโพง ตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหม IC 3ขาตัวนี้นะครับIC หลักตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ นะ IC ตัวนี้เบอร์อะไร ขออนุญาตนะครับ มาดูนอกรอบก่อน ก็ดูนอกรอบนั้นเหมือนครับนะครับ เห็นไหม ก็ดูนอกรอบแล้วเป็น 1E2210A นะครับ ก็เป็น IC ที่ประมาณสัก10 แอมป์ประมาณนี้นะครับ มาวัดดูนิดนึงครับ ในการวัดในวงจรนะครับ ก็ปรับไปที่ ย่านวัดไดโอดนะครับ ก็ดูหาขาก่อนครับ ขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งมันมาตรงจุดนี้พอดีอย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะหัก เจ้าตัวนี้ขึ้นมาก่อนดีกว่า เพราะว่า มันไปโดนพาดกับ IC นะครับ พาดกับขาหนึ่งพอดีเลยนะ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่า นี่ครับ มันไปพาดกับขาหนึ่งพอดีเลยนะ แล้วก็มันเป็นปลายของ แบตเตอรี่นะครับนี่ครับโอ้นี่ครับ เห็นไหมมันมี รอยอาร์คกันตรงนี้นะครับ อาร์คตรงที่ IC พอดีนะครับ มาดูว่าได้รับความเสียหายหรือเปล่าครับ กรณีที่มันชาร์จไม่เข้าแบบนี้นะ เพราะว่าเสียบเข้าไปหน้าจออะไรก็จะไม่ขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะว่า IC ตัวนี้มันจะต้องมาเลี้ยงเป็นตัวปล่อยไฟมาเลี้ยงนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูครับ ก็ขาหนึ่งตรงจุดนี้พอดีนะครับ ขาหนึ่งตรงเมื่อกี้ที่ขั้วแบตโดนพอดีเลยครับ ก็เอา มิเตอร์สีแดงนะครับ จับแล้วก็มาวัดที่ขา8นั่นเพื่อนครับ วัดที่ขา8นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ ได้ยินเสียงนะ มันช็อตนะครับ ปกติจะต้องขึ้นค่ามากน้อยนะครับวัดที่ขา8นะครับ อันนี้ขึ้นเมื่อกี้ขึ้นแล้วก็หายไปนะครับนี่ครับ เกิดการลัดวงจรแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ IC ตัวนี้ก็ ตามชุด power bank ก็น่าจะมีนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้แบต 14500 นะครับ เป็นแบต 3.7 โวลต์นะ ไม่ใช่ 2A นะครับ ไซส์ 2A นะครับ แต่ว่า แรงดันไฟอยู่ที่ประมาณ 3.7 โวลต์นะครับ ชาร์จเต็มอยู่ที่ 4.2 นะครับ เพราะว่าดูที่ ช่องเสียบชาร์จก็เป็น Type C นะครับ ปล่อยไฟออกไป 5 โวลต์นะครับ Type C นะครับ 5 โวลต์วิ่งเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามาก็ วิ่งเข้ามาด้านข้างนะครับจะสังเกตว่า นี่ครับลายวงจรเข้ามาด้านข้างนะครับ ลายปริ้นเขานะครับเนี่ยวิ่งมาด้านข้างตรงจุดนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวชุด ตัวแปลงแรงดันไฟนะครับ เป็น IC 3 ขาแปลงจาก 5 โวลต์ให้เหลือ 4.2 นะครับ ให้เหลือ 4.2 แล้วก็คร่อมด้วยค่า R นะครับ ลงมาที่แบตนะครับ ในขณะเดียวกันก็ไฟก็วิ่งเข้ามาที่ IC ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาป้อนไฟให้ IC 3ขาตัวนี้ครับ เพื่อที่จะไปควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของจ่ายไฟให้กับตัวลำโพงปิ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จ่ายไฟ เกี่ยวกับระบบการชาร์จ ตัวนี้ก็ควบคุมการจ่ายไฟให้ IC นะครับ ถ้าเกิดทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบพอเราเสียบเข้าไปหน้าจอมันก็จะทำงานนะครับไฟก็มาเรียงกันทุกอย่าง สมส่วนก็จะ ทำงานพอดีพอดีนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะ ในที่นี้ผมจะ ลองไปหาอะไหล่เก่าๆดูก่อนนะครับ บอร์ดเก่าๆต่างๆนะครับเพื่อนครับนี่ครับ พวกนี้บางทีสั่งซื้อไม่มีนะครับพวกนี้นะครับ ต้องหาเทียบเอานะครับเพื่อนครับ บางทีก็แทบจะไม่ต้องดูเบอร์นะครับ แต่อาศัยประสบการณ์ว่าหลักการทำงานของเขาเป็นยังไง แล้วก็จัดการนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ พอเวลาผมเอาไปใส่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมใส่เข้าไปนะครับ พอตัวนี้เสียบ 5 โวลต์เหมือนกันครับ แต่ต่างกันที่ขั้ว ไมโครนะครับตัวนี้มี 2 พอร์ตครับไมโครแล้วก็ Type C นะครับในการชาร์จก็วิ่งเข้ามานะ IC ตัวนี้เหมือนกันนะครับนี่ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหม แต่ตัวนี้มันไม่มีหน้าจอถ้าเกิดมีหน้าจอก็จะมี IC อีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตถอดแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะ หลักการในเปลี่ยนนะครับ ขาหนึ่งนะครับ มันจะมาตรงจุดนี้นะครับ ขาหนึ่งเพื่อนจำให้ดีนะ เวลาเพื่อนถอดนะขาหนึ่งมาด้านนี้นะครับมาด้านตัวขั้วแบตเนี่ยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอหัวแรงมัน ร้อนนิดนึงครับมัวแต่คุยแล้วก็ไม่ได้ดูในส่วนของหัวแรงถอดก็ในที่นี้ผมจะใช้ถอดเป็นแบบ ตะกั่วพอกเข้าไปนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาพอร้อนแล้วก็เขี่ยออกเลยนะเพื่อนครับ แล้วก็มาทำความสะอาดของลายปริ้นแล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับเพื่อนครับ นี่คือหลักการในการใส่นะ แต่จะไม่ได้ทำให้ดูนะเพื่อนครับ เพราะว่า เบื้องหลังในการทำเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาเกือบ10 10 15ถึง20 นาทีบางทีนะบางทีนะครับเพื่อนครับกว่าจะแกะกว่าจะมาใส่นะครับ แต่หลักการมันเป็นอย่างนี้นะ ช่างเอกเคยทำไว้แล้วในช่องนะครับ มันกินเวลาเพื่อนก็ย้อนกลับเข้าไปดูได้ครับ มัน แกะอะไร โดยใช้หัวแรงนะครับพวก IC ต่างๆโดยใช้หัวแรงทำยังไงนะ เพื่อนกลับเข้าไปดูได้ในช่องนะครับ เพื่อจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ ตัดมาอีกทีนึงนะครับผมก็ เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ก็จะล้างบอร์ดนะครับ เสร็จแล้วทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับต้องล้าง พวกน้ำยาอะไรต่างๆออกไปนะครับ เพราะว่าไม่งั้น มันจะเกิดไฟฟ้าสถิตที่วิ่งอยู่ตามลายวงจรอะไรต่างๆนะครับ ล้างเขาครับให้เขาสะอาดนะครับ นี่ครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนครับ ทีนี้ เราจะลองชาร์จดูนะครับเพราะว่า IC ตัวนี้ที่เราเปลี่ยนนะครับมัน ก็จะวิ่งมาจ่ายไฟให้ IC 2 ตัวนี้ครับหน้าจอจะต้องทำงานในการชาร์จนะครับ ผมก็จะเสียบชาร์จ จะเสียบตัวนี้ก่อนนะวัดดูเรื่องของขั้วบวกลบเพราะว่างานจีน มันไม่มีอะไรแน่นอนครับ นะครับ เขียนบวกเลยนะ แต่กลายเป็นลบนะครับเพราะว่าจีนเขามัน ไม่แน่นอนนะเราต้องวัดนะครับ บางทีใช้สายไฟสีแดงไปอยู่ขั้วลบนะครับ ซ่อมงานบางทีผมก็เผลอเลอเหมือนกันครับ ทำให้เสียนะครับแทนที่จะ ซ่อมง่ายๆกลายเป็นยากครับต้องไปไล่อย่างอื่น บวก อยู่ด้านขวานะอันนี้ถือว่าตรงนะครับโอเคถือว่าตรงอยู่นะครับ ตรงก็เดี๋ยวจะมาเสียบ ไฟดูก่อนนะครับ ก็ดูที่ลายวงจรนะครับ ลายวงจรจุดนี้ออกเดี๋ยวล้างก่อนนะครับขึ้นคราบขี้เกลือนะตรงนี้นะ ก็เสียบแบบนี้ไปก่อนนะครับบวก มันต้องเป็นอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ลายมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะครับ แต่ฝั่งนี้มันถางนะครับ งานเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะบาง ไป ตามร้าน ซ่อมต่างๆช่างบางท่านเขาไม่ค่อยรับหรอกครับ สาเหตุที่เขาไม่รับมันเสียเวลาของเขานะครับบางทีเขาซ่อมอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรมันได้เยอะกว่านะครับเสียเวลาเท่ากันนะนี่ผมซ่อมตัวนี้ก็ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงนะครับ กว่าจะประกอบอะไรเสร็จนะครับอันนี้ นะบวก โอเคถูกแล้ว เสียบไฟเข้าไปนะครับมาแล้วครับท่านครับ นี่ครับ นะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ เห็นไหมทีนี้ก็จะมาอ่านลายเรื่องของการประกอบแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ตัว ที่เขาแกะออกมาอะไรยังไงนะอันนี้ผมจะลองกดลองดูนะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า ถ้าเกิดเป็นยี่ห้อแบรนด์ดังนะเวลาชาร์จนะเขาจะตัดการทำงานด้วยนะครับแต่นี่มันเป็นเหมือนงานจีนทั่วไปลองกดดูนิดนึงนะครับ นี่เพื่อนครับเขาไม่ตัดนะครับ ก็ ทำงานไปด้วยได้เลยนะครับ ถอดออกไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ถอดก่อนครับ แล้วค่อยไปชาร์จทีหลังนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ ก็ประกอบน็อตเข้าไป ก็โชคดีไม่ลัดวงจรเยอะนะครับ ลัดวงจรแค่บางส่วนนะครับ ยึดน็อตฝั่งนี้นะครับ มานั่งอ่านลาย เป็นแบบนี้ครับ ก็จะทำเป็นทีละ step นะเพื่อนครับ ตอนนี้ผมยึดน็อตเสร็จแล้วนะครับ ยึดน็อตให้ดีนะครับ ในส่วนนี้มันจะเป็นเรื่องของกันน้ำนะครับ เป็นระบบกันน้ำนะครับ ซีนเซิร์นเขาทำเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นกันน้ำนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาใส่ฝาหลังนะครับ เพื่อที่จะสอดตัว ช่องเสียบชาร์จเข้าไปในลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เราก็ดูว่ามันตรงไหมอะไรไหมนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ฝาครอบหน้านะครับ แบบนี้นะครับ มีล็อกไหมโอ้มีล็อกนะครับ มีล็อกสองฝั่งนะครับ เห็นไหมมีล็อกสองฝั่งกดลงไปเลยครับ นะครับ ช่องตรงไหมยังตรงอยู่นะ ลองเสียบดูก่อนนะครับ นะครับ ขึ้นหน้าจออยู่นะ โอเค ต่อไปเปิด โอเค สัมผัสได้ ก็เสียบในเรื่องของตัว สปริงตัวนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้ มัน เดือยตรงนี้เลยนะ ผมดูก่อน เพราะว่า เจ้าตัวนี้จริงๆมันจะต้องมาเป็นเดือยออกมาที่เพื่อที่จะสวิงตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมจะต้องสวิงเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำหักหรือว่า ยังไงนะนี่ครับ แล้วมันจะไปยังไงนะ จริงๆมันจะต้องอยู่แบบนี้นะเพื่อนครับ อันนี้เป็นชุด เลื่อน เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ อ๋อ พอตัวนี้ดันขึ้นมามันจะขึ้นมานะครับ แล้วทำไมมันเป็นแค่นี้ นี่แหละครับปัญหาเลยนะ เดี๋ยวผม คาดเดาก่อน ตัดมาอีกทีหนึ่งนั้นนะครับ ผมก็อ่านไลน์เขานะ เมื่อกี้เข้าไปอ่านไลน์ที่พักไปนะครับ ก็คือ ลูกค้าเขาไปดันเจ้าตัวเดือยตัวนี้นะครับ กลับเข้าไปข้างในนะครับ ผมก็เลยงงว่า ก็ไม่กล้าแกะมานะครับ นี่คือแกะมาแล้วนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แกะมาแล้วนะ ทีนี้ผมก็จะ ใส่เข้าไปได้นะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เวลาใส่นะครับ ตัวนี้จะดันตัวนี้ไว้นะครับนี่ครับ เห็นสปริงไหมดันไว้นะครับ ก็มันจะชี้อยู่อย่างนั้นนะครับเพื่อนครับ ตัวนั้นจะต้องชี้อยู่อย่างนี้นะครับแล้วกดลงไปครับ มันจะลงร่องเขานี่ครับ นะครับ แล้วเจ้าเดือยตัวนี้จะสังเกตว่ามันมาเกี่ยวกันแล้วนะครับ เดิมทีมันไม่เกี่ยวฮะผมก็เลยงงนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ทีนี้ผมก็จะยึดน็อตตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับ บางอย่างเราไม่ได้แกะเองนะครับ มันก็จะ มาอ่านลายกลับคืนนะครับครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ครับเพื่อนครับ นะครับ รูตรงทุกอย่าง อันนี้ก็พับเก็บมาได้เลยนะครับ พับเก็บมาแล้วก็ใส่ตัวล็อกเมื่อกี้นะครับ ล็อกไว้นะครับ เกี่ยวเข้าไปให้ตรง จะ มีล็อกอยู่นะครับ นะครับก็จะล็อกใบตัดไว้นะครับ พอเราปรับขึ้นมา ตัวนี้ก็จะ ตกลงมาเกี่ยวกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันจรนะครับ ต่อไปผมก็จะ ล็อกใบนะครับเพื่อนครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ใบเขานะครับ ก็แนวทางเขาก็คล้ายๆกับ Philips อยู่นะ คล้ายๆกับ Philips แต่ว่าเขา มาตรฐานอาจจะ หมายความว่าวัสดุนะครับ Philips ก็จะดูดีกว่านะครับ เท่าที่เคยซ่อมมานะครับ นี่แค่ตึงๆมือพอนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแรงเท่าไหร่ใส่เข้าไปนะครับ ก็เสียเลยนะครับ เสร็จเปิด 6% มาดูใบตัดตรงนี้ทำงานหรือเปล่านะครับ กดลงมานะครับ นะครับ ปั่นนะครับ ปิด นะฮะ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคแล้วล่ะ ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็เสร็จทุกอย่างครับเพื่อนครับนี่ครับมาลองชาร์จ นิดหนึ่งนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ก็ชาร์จ 5% นะครับ ลองกดไปดูด้วยก็ได้ครับ เนี่ยทำงานนะครับ มาดูเรื่องของใบตัด มองเห็นไหม มองเห็นว่าทำงานไหม นี่นะ เรียบร้อยนะครับ ปิดไปพร้อมส่งงานตอนนี้จาก 5 ก็เป็น 6 ขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยท่านเจ้าของนะครับที่ส่งซ่อมก็ดูไว้ครับจากอาการที่เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับพร้อมส่งงานครับ ชอบก็กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องครับ